วันนี้มีศรัทธาญาติโยมทางไกล ถวายอาหาร มีวันนี้มี2รายการวันนี้ <coughs> คุณสิริวัลคุณสุภาวดีอึ้งรังสีจังหวัดปัตตานี และคุณวัฒนาเฉลิมขวัญ ปากแก้ว พร้อมครอบครัว วันนี้มี2รายการ อันนี้ถวายปัจจัยเนี่ย <coughs> แต่ว่าปัจจัย นิสากรแสงหมี <laughs> คนขับรถบ้านสวนมาเลย ถวาย 1,000 บาท ให้ได้บุญได้หลายลูกหลาน วันนี้เป็นวันพุธที่2กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันขึ้น7ค่ำเดือน8ปีมะเสง พระ ในวัดของเราขณะนี้54รูป ลงมาฉัน38งดฉัน16องค์ <laughs> วันนี้พระงดฉันมากว่ะ เพราะมันฝนตกมาฝนตกตั้งแต่5 ทุ่ม ฝนรินพำพำพำ จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่หยุด <coughs> บิณฑบาตยัง <coughs> บิณฑบาตยังได้กั้นร่มอยู่ แต่มันก็ตกไม่ได้น้ำได้เนื้อนะ ฝนตกรินรินพำพำ แล้วก็วันพรุ่งนี้ หลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วเราคงจะได้ออกไปข้างนอกแล้วลูกหลานออกไป สาธารณกิจออกไป <laughs> ไปขึ้นเครื่องลงกรุงเทพ วันที่3ตามที่หมอนัดนะ แล้วก็คงจะไปพักที่ศิริราชมั้ง แล้วก็ไปตรวจ ถ้าไม่มีอะไรก็คงจะออกวันที่4 ตอนบ่ายๆวันที่4ถ้ามันมีอะไรนะ แต่ถ้ามันมีอะไรก่อนยังค่อยว่ากันอีก เมื่อไปหาหมอใช่ไหมเราจะไปตามใจก็ไม่ได้ แต่ถ้ามันจบแล้วก็จะอยู่ทำไมใช่ไหม ถ้าหมอตรวจจบแล้วไม่มีอะไรก็อยู่ทำไมนะ ถ้ามันมีอะไร เราจะไปตามดันทุลังก็ไม่ได้ วันที่4ถ้าเป็นไปได้ก็ได้กะว่าเป็นวันที่5วันที่5เนี่ยบิณฑบาตจะ สวดมนต์ฉันเช้าที่บ้าน ของโยมวันที่5นะ วันที่6สวนแสงธรรมนะที่7สวนแสงธรรม วันที่8ก็ ไปฉันข้างนอกอีกแล้วก็กลับวันที่8กลับมาวัดนะลูกหลานนะกลับวันที่8เพราะว่า วันที่9พักวันหนึ่งวันที่10เป็น วันอะไรวันอาสาฬหะ แล้วก็วันที่11เป็นวันเข้าพรรษา แปลว่าจวนเจียนเต็มทน ที่จะได้ ออกลงไปคราวนี้นะ นี่แหละอันนี้ก็ ลงไปกรุงเทพคงจะลงไปวันที่3วันพรุ่งนี้นะลูกหลาน วันที่5วันที่6จะบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม วันที่5ออกข้างนอกวันที่8ออกข้างนอกนะ เนี่ย จากนั้นก็ในพรรษาแล้วท่าน ในพรรษาที่ พระที่จะจำพรรษาก็ยัง นิ่งๆอยู่ แล้วก็ ทำกงเพน แต่ปีนี้หลวงพ่อก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะทำกงเพนจะไปยังไง คงจะ <laughs> อาทิตย์หนึ่งอยู่นาคำน้อยอาทิตย์หนึ่งทำกงเพนถ้ามันเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เอา ตามดูแลสุขภาพถ้าสุขภาพเป็นไปได้นะ <coughs> ทำอะไรกันต้องดูสุขภาพ ว่าเป็นไปได้อย่างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็งานของพวกเราก็เจดีย์ก็ไปได้เรื่อยๆศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เมื่อวานเนี่ยครับหลวงพ่อก็ด้อมๆขึ้นไปดูเหมือนกันอ่ะ แต่ละวันก็ขึ้นไปเช้าเย็นแต่ถ้าไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ขึ้นไปดู เช้าบ้างตอนเย็นบ้างไปดูการดูงานว่าไปถึงไหนอย่างไร ต้อง พอเป็นเจ้าของบ้านก็ต้องใส่ใจ ถือว่างานนี้เป็นงาน ที่งานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ยิ่งใหญ่แต่งานนะยิ่งใหญ่ทั้งคุณธรรมด้วย ถ้าว่าจะทำไมจะว่าคุณธรรมเพราะเราบูชา พระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราจะสร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานทั้งสายด้วยสายหลวงปู่มั่น เพราะนั้นเราจึงถือว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ที่เราให้ความรักเคารพนับถือเลื่อมใสในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสาย เรามอบกายถวายชีวิตมอบกายถวายตัวไม่ถวายชีวิตได้ยังไงใช่ไหมลูกหลาน บวชมาแต่อายุ11 ปีจนถึงป่านนี้แหละ ทางชีวิตทั้งชีวิต ได้ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาได้ฝากฝังไว้ในกรรมฐานสายนี้กรรมฐานสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็มั่นใจว่า ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ทรง ศีลทรงธรรมทรงธรรมทรงวินัย เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลและวินัย ของท่าน ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงทางโลก มีแต่ จะทำยังไงจะพลิกจิตพลิกใจยังไง จึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร จะเข้าสู่แดนพระนิพพานให้ได้ แต่เมื่อท่านจากไปล่วงลับดับขันไป ก็อธิธาตของท่านแต่ละท่านแต่ละองค์ <coughs> ก็แสดงให้เห็น เป็นเม็ด เป็นพระธาตุ เม็ดกลม อันนี้ก็ ถ้าหากว่า <coughs> เราคิดตามในหลักของพุทธศาสนาได้ว่าตามหลักธรรมที่โบราณกาลถือกันมา เราก็ไม่ได้ยินจาก พระโอษฐ์พระพุทธเจ้า หรือพระโอษฐ์หรือพระ ปากของพระอรหันต์ในยุคสมัยนั้นแต่เราก็ได้ยินสุดท้ายปลายแดน คำว่ากระดูกของแต่ละท่านแต่ละองค์ที่ได้เป็นพระธาตุก็คือท่านได้เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม เป็นผู้ได้รับมรรครับผลอันนี้เราก็พูด ยืนยันยืนหยัดตามนั้นแต่หลวงพ่อก็มั่นใจเกินร้อยเหมือนกัน ที่เราเชื่อมั่นในจุดนั้นนะ แต่ถึงยังไงก็ เราก็ได้ สร้าง พิพิธภัณฑ์คือแนวธรรมคำสอนของท่าน ให้ เป็นเยี่ยงอย่างและเป็นตัวอย่างเรียกว่าเป็นแหล่ง การเรียนรู้การศึกษา ของอนุชนรุ่นหลังต่อไปภายภาคหน้าหลวงพ่อก็มั่นใจว่าจะเกิดประโยชน์จึงได้ทำนะลูกหลานนะ ถ้าไม่เกิดประโยชน์แล้วจะทำไปทำไมใช่ไหม อย่างสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาก็เหมือนกันถ้าคิดแล้วคิดอีก เป็นประโยชน์ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของ ลูกหลานของพี่น้องประชาชนเพราะลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเนี่ย เต็มบ้านเต็มเมืองทุกแห่งทุกหน เราก็ควรจะ ทำเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจให้ ลูกหลานได้เคารพสักการะนะ แต่จากนั้นจึงมีรูป <laughs> หลวงตาชี้นิ้ว เป็นด่านแรก จากนั้นก็เป็นในพิพิธภัณฑ์ก็มี พุทธปฏิมาก็มีรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตา อยู่ในองค์ พระวิหารจากนั้นก็ ในพระเจดีย์ก็มี อธิธาตุของหลวงตาอยู่ในบุษบกนั้น บรรจุในบุษบก นี่ใครๆเข้าไปกราบก็ไปกราบองค์หลวงตาในบุษบกนั้นเพราะอธิธาตุหลวงตา อยู่ในนั้นมากทีเดียวมากกว่าทุกแห่งทุกหน อธิธาตุของหลวงตานะ อันนี้ก็ ถ้าจะว่าไปแล้วกันนะหลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติก็เป็นที่รู้กัน ทางพระธรรมเทศนาด้วยการแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชนด้วย ทางด้านวัตถุด้วย ทางด้านวัตถุพี่น้องชาวอุดรทั้งอุดรนะระลึกไม่ได้เหรอ พี่น้องชาวอุดรระลึกได้ไหม ที่เข้า ขึ้นไปอยู่โรงพยาบาลของหลวงตา ทั้งตึกกระดูกด้วยทั้งตึก10 ชั้นด้วย อันนี้ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือทำตาอะไรมากมาย ตับเจ้า ระลึกขึ้นมากันนั่นเป็นปัจจัยของชาวบ้านใช่ เป็นปัจจัยของชาวบ้านถ้าหลวงตาเอาปัจจัยชาวบ้านไปใช้อย่างอื่นล่ะ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินเอาปัจจัยไปใช้อย่างอื่นนะ พวกเราจะได้ใช้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ใช้อันนี้หลวงตามีเมตตานะ พอได้รับมาแล้วท่านก็ทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแหละแต่หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นลูก ศิษย์ลูกหาลูกหลาน ของครูบาอาจารย์สายนี้นะ หลวงพ่อก็ต้องเดินตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาเดิน คล้ายๆว่าได้จตุปัจจัยมาแล้วก็แบ่ง ซื้อช่วยสาธารณประโยชน์ อย่างที่ หลวงตาพาดำเนินนะ เพราะฉะนั้นพาลูกพาหลานของหลวงพ่อนะ ได้สิ่งไหนมาก็ตามพอที่จะแบ่งได้ก็แบ่งในสาธารณประโยชน์ในชุมชน ที่จะช่วยที่เขามาช่วยเหลือวัดวาศาสนา ในหมู่บ้านในตำบล ในที่พักพาอาศัยของเรา แต่ก็ไม่ใช่ ให้เดือดร้อนนะจะไปเอาของสงฆ์ไปให้ เอาของครุภัณฑ์ไปให้เอาสิ่งที่เป็นของสงฆ์ไปให้อันนั้นไม่ได้ ต้อง แยกแยะต้องดูวินัยให้ชัดเจนนะ ต้องดูวินัยซะก่อนก่อนที่จะให้จะมอบสิ่งไหนให้กับผู้ใดใคร เราต้องดูวินัยให้ชัดเจนนะ ไม่ใช่มัวเมียกระจกตะพัดตะพือไปให้ไปเลยไม่ได้นะผิดวินัยเผลอๆจะขาดจากการเป็นพระอีกต่างหาก เพราะอะไรเพราะ เอาของสงฆ์ไปให้กับ ฆราวาสญาติโยม ไม่ได้อันนี้ต้องคิดนะต้องดูนะต้องดูวินัยให้ละเอียดนะ อาการที่จะทำสิ่งไหนต้องดูหลักพระธรรมวินัย มันมีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้วสรุปแล้วก็คือถ้าเป็นญาติบ้านเมืองให้ดูกฎหมายนะ การที่จะทำสิ่งไหนก็ตามให้ดูกฎหมายกฎหมายบัญญัติไว้ยังไงอย่าทำผิดกฎหมาย พูดอย่างนั้นได้ อันนี้ก็เหมือนกันเรามาอยู่ในหลักพระธรรมวินัย จะทำสิ่งไหนก็ตามต้องดูในหลักพระธรรมวินัยให้ชัดเจน ผิดวินัยข้อไหนไหมเอามาตรวจตราดูไหมอภิสมาจารย์ตำหนิไหมพระพุทธเจ้าตำหนิไหม หลักพระวินัยเป็น227ข้อนั่นนะ ผิดศีลข้อไหนบ้างไหมมันเข้าข่ายข้อไหนบ้างไหม เพราะว่ามีท่านอธิบายไว้อยู่แล้วนะแต่ละข้อนะ แต่ท่านเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็ท่านอธิบายแต่ละข้อเนี่ย อธิบายเป็นลักษณะยังไง อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่พี่นายก็ชัดเจนนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ว่ามัวเมียนะ หลักธรรมคำสอนของพุทธะในพระไตรปิฎก นี่แหละเราทำสิ่งไหนก็ตามหลังทำเราทำอยู่ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในศีล สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยนะ แต่ในช่วงนี้ก็ <laughs> โอ้หลวงพ่อก็ได้ยิน แต่ถึงยังไงยังไงก็ หลวงพ่อก็บอกแล้วกล่าวแล้วเตือนแล้ว <coughs> บวกอีก สติสตรังสติสตรัง เขายังบอกว่ามีคนเพิ่มเข้ามาอีกนะว่าสติ สติสติสตัง <laughs> สามอย่าง ใช่สติก็จำเป็น <coughs> สติก็จำเป็นเหมือนกันนะสำคัญอย่างมากเลยสตินะ ถ้าคนขาดสตินะเป็นคนเป็นบ้านะคนขาดสตินะ ไม่มีความรู้สึกขาดสติเป็นบ้านะมันก็ทำความชั่วเสียหายได้มากมายใช่ไหม ถ้าคนมีสติอันไหนควรไม่ควรอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้องอันไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรม มีสติสัมปชัญญะ ใครควรทบทวนสิ่งไหน เราเป็นสมณะสารูปควรจะทำอย่างไร ได้มาแล้วควรจะใช้จ่ายยังไงควรจะเก็บรักษายังไงควรจะแบ่งปันยังไงควรจะช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ยังไง สตังค์ที่ได้มา สตรีก็นี่แหละ ก็เป็นถ้าขาดมันก็ไม่ได้สตรีเป็นโยมอุปถัมภ์ประถาก แต่ก็อยู่ในสถานะอย่างไรให้ต่างคนต่างหาทางพ้นทุกข์นะให้ผู้เป็นผู้มีศีลมีธรรมนะ พระก็เป็นผู้มีศีลมีธรรม ศรัทธาญาติโยมผู้หญิงก็เป็นผู้มีศีลมีธรรม อยู่ด้วยกันได้ทั้งนั้นนะเกิดมาในโลกมันก็มีสอง มีโยมผู้หญิงโยมผู้ชาย จะปราศจากห่างกันก็ไม่ได้แต่พระพุทธเจ้า ท่านถามนะ พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธองค์ ได้กล่าวได้ตรัส ว่าการแสดงธรรมไม่ให้เกิน6 คำถ้าอยู่ตามผู้หญิงตามลำพัง2 ต่อ 2มีแต่พวกผู้หญิงไม่ให้ภิกษุแสดงธรรม ให้ฟังเกิน6 คำ แล้วภิกษุนั่ง2 ต่อ 2ไม่ได้ ไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อน แล้วการที่จะให้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะ ให้ถูกต้องที่สุดเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไรนะ เนี่ยพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้ากำลังประชวรหนักนะ วันที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนะ กำลังจะประชวรหนัก คล้ายๆบทลุ่งใกล้ๆสว่างวันนี้แหละ พระองค์จะปรินิพพานนะตายแล้วงั้น ส่งปรินิพพานแล้ว แต่พระอานนท์ก็เข้าไปถาม จะปฏิบัติต่อสตรีเพศอย่างไรหนอพระพุทธเจ้าข้าต่อไปภายภาคหน้า จึงจะเหมาะสม จึงจะเหมาะสมจึงจะถูกต้อง ตามพุทธประสงค์ของพุทธะจะปฏิบัติตนอย่างไรพระภิกษุกับสตรีเพศนี่พระเจ้าข้า ท่านมองว่า อย่ามองอย่าดูอย่ามองเฉยเป็นดีอานนท์ พูดนะไม่ให้มองไม่ให้ดูเสียเลยอานนท์ แต่ไม่ใช่แต่ พระนะผู้หญิงก็เหมือนกันนะ อย่ามองอย่าดูเฉยเป็นดีจะพูดกับเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับพระนะ ท่านว่าเนี่ยให้สำรวมนะ อย่าดูอย่ามองเฉยเป็นดีอานนท์ พระอานนท์ก็กราบทูลถามว่า ไม่ให้ดอกไม่ให้มองให้ดูได้อย่างไงพวกคนมาใส่บาตรคนมาทำบุญใช่ไหมล่ะ ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้อง มองต้องดูแหละ พระ จะทำยังไงนะพระเจ้าข่า อย่าพูดด้วย พูดนะ ขนาดพระพุทธเจ้าประชวร ป่วยขมับขเมยอยู่นั่นเลยนี่วันพุ่งใกล้ๆวันพุ่งนี้จะปรินิพพานวันพุ่งนี้จะใจขาดแล้วเนี่ย จะหมดลมแล้วเนี่ยจะสิ้นลม จะสิ้นลมปราณแล้วเนี่ย ถ้ามีความจำเป็นจะต้องพูดด้วยแล้วพระเจ้าข้าเพราะมันอยู่ด้วยกันมันมาจะทำไงถ้าไม่พูดด้วยใช่ไหม ก็เหมือนเคยคนปากกึกแล้วว่าคนไม่มีปากที่มันไปอยู่กันดูเฉยๆไม่ปากไม่พูดด้วยทำไง ถ้าจะพูดด้วยต้องมีสติพนนะแต่ต้องมีสติจุดนี้แหละลูกหลานนะ สติควรปฏิบัติตนอย่างไรนะ ถ้าจะพูดด้วยต้องมีสติสัมปชัญญะกบตับหลงกดอยู่กับตนเองอย่าทะเลถลายอย่าถลำถลก อย่าไปให้ เสียหายในสัมมณสารูป ต้องมีสติ เราเป็นพระนะ วินัยว่ายังไงในจุดนี้มีสติยับยั้งระหว่างการคิดของสำหรับตนเอง นี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนขนาดนั้นละศรัทธาญาติโยมลูกหลาน หลวงพ่อขนาดหลวงพ่อเนี่ยที่ยินหลวงพ่ออ่านหลวงพ่อก็สะดุ้งเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าท่านให้เราเวียงระวังถึงขนาดนี้นะ พระอานนท์ก็ถาม <laughs> สอกหลอกสามแสกแหลกเหมือนกันนะพระอานนท์นะ ให้เขาถามเพื่อหมู่เพื่อเพื่อนนั่นแหละไม่ได้ถามเพื่อพระองค์ท่านนะ ปฏิบัติต่อสตรีเพศอย่างไรหนอพระพุทธเจ้าค่ะต่อไปภายภาคหน้า อย่าดูอย่าแลเลยอานนท์เป็นดี ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องดูแลจึงดูร่องแลพระเจ้าค่ะอย่าพูดด้วย <laughs> ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะพูดด้วยแล้วพระเจ้าค่ะต้องมีสติ ต้องมีสติสัมปชัญญะที่จะพูดที่จะต้องทำในจุดนั้น เพราะนั้นจึงว่า สติสตรีสตัง ต้องมีสติซะก่อนนะพอมีสติแล้วก็สตรีต้องระวัง แล้วก็สตัง ถ้ามีสตังนะถ้าพระไม่มีสตังนะ ถ้าพระจนๆสตรีก็ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่หรอกถ้ารูปไม่หล่อนะ ถ้ารูปหล่ออาจจะมีอยู่บ้างนะ ถ้ามีเงินเนี่ยที่รูปหล่อรูปไม่หล่อก็เถอะถ้ามีสตังมากเลย สตรีเนี่ยออดรอดแคดแลดเข้ามาเลยทันทีแหละสตังซะก่อนสตังขึ้นมาก็สตรี พอสตรีขึ้นมาก็ขาดสติแล้วทีนี้ นี่แหละอันนี้ก็ขอ การพูดให้ฟัง ในอย่างนี้แหละก็ไม่ควรจะพูดในที่สาธารณะอย่างนี้หรอก ควรจะพูดเป็นการภายในให้กับพระนะ พระสงฆ์ลูกหลานแต่หลวงพ่อเนี่ยอยากจะเปิดให้ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทของพุทธะเนี่ยให้ได้ยินทั่วๆกันเหมือนกันนั่นแหละ ให้ได้ยินหลายๆคน หลายๆคนเพื่อเป็นข้อสังเกตพระพุทธเจ้าท่านมีความห่วงใย มีความห่วงใยอย่างไรในเรื่องนี้นะ ท่านห่วงใยมาตั้ง 2,000 กว่าปี ก็ไม่ผิด ไม่ผิดคาดตรงนั้นเถอะ ไม่ผิดคาด ก็อย่างเห็นกันอยู่ได้รู้กันอยู่ อย่างที่พวกเห็นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีอายุพรรษามาก เป็นฝ่ายดูแลปกครองพระสงฆ์ด้วยโอ้ใส่เสียหายนะ เสียหาย ในจุดนี้ เพราะนั้นครูบาอาจารย์ พระเณรลูกหลานทุกองค์นะระดับไหนก็เถอะนะ ให้สำรวมระวังไว้ดีที่สุดนะอันนี้หลวงพ่อก็เป็นในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา อายุมากแล้วนะ ถ้าหลวงพ่อไม่พูดในยุคนี้สมัยนี้ก็ไม่รู้ใครจะพูดอีกเหมือนกันนะ หลวงพ่อก็ได้พูดกล่าวๆเป็นการย้ำเตือนตนเตือนหลวงพ่อด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่เตือนแต่ พระเณรลูกหลาน ครูบาอาจารย์มุกน้องนุ่งทั้งหลายนะเตือนทั้งหลวงพ่อด้วยนะ อันนี้ให้ละเวียงระวังเนอให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ถ้าอยู่ในหลักพระธรรมวินัยดีแล้วนะ สะอาดปลอดโปร่งไม่มีอะไร เป็นผู้มีศีลาจรวัตรมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ไปณสถานที่ใดก็สง่างาม โดยศีลและวินัย ถ้าว่าเราเป็นผู้ไม่มีศีลเป็นพระเน่าในเน่าในใครๆว่าข้างนอกน่ะดีอยู่ แต่ข้างในน่ะเน่ากวง ปิดอับเหม็นเน่าอยู่ข้างใน มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะพระเน่าใน พระแก่พระลำทกวาในพระวินัยในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ นี่แหละอันนี้ก็ท่านก็เปรียบเทียบให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาแต่ถึงยังไงก็ ถ้าว่าเราเป็นผู้มีศีลไปณสถานที่ใด ใครกล่าวเรื่องศีลและวินัยเราก็ไม่ขั้นค้ามนะ ไม่สะทกไม่สะท้านนะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ มีแผลในจุดนั้นนะ ถ้าเขาพูดขึ้นมานะจะดุ้งทันทีเลย ไม่สะดุ้งมากก็จะสะดุ้งน้อยละ กลัวเขาจะเห็น ความบกพร่องในจุดนั้นอันนี้เราขอฝากไว้กับ พระลูกพระหลาน ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทของพุทธะนะพุทธบริษัทให้ช่วยกันดูให้ช่วยกันแลให้ช่วยกันสำรวมระวัง ในหลักธรรมคำสอน ถ้าหากว่าทำไปเสียหายไปแล้วนะ มันเขาตำหนิติฉินนินทา ผู้ที่กระทำอย่างนั้นกันนะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเหมือนกันนะ เผลอๆก็จะเข้าคุกเข้าตาราง เผลอๆวงศาคณาญาติก็ ตำหนิติฉินนินทา ไม่เป็นผลดีเสียตนเองเสียใจด้วยเสียความรู้สึกเลย แปลว่าชีวิตนั้นทางชีวิตเกิดมาทั้งชีวิตนั้นแปลว่า เป็นความทุกข์ระทมที่สุด ในการประพฤติในการกระทำ ไม่เป็นผลดีนะ อันนี้ก็เราเก่าๆให้พวกเรา ทั้งหลายได้ฟังนะลูกหลานนะเพราะหลวงพ่อเนี่ยได้ยินสิ่งไหนมาหลวงพ่อก็จะเทือนนะ เพราะในฐานะที่หลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตาเป็นพระ ในพุทธศาสนาได้ยินมาแล้วก็สะเทือนแต่ก็ไม่ได้ ดูถูกเหยียดหยามอะไรที่ทั้งนั้น ดูถูกเหยียดหยามแต่ดูถูกเหยียดคือความชั่วไม่น่าจะทำเท่านั้น ไม่น่าจะทำกิเลสจุดนั้นไม่น่าจะทำ ตำหนิกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง ตำหนิอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ทางว่าพวกเรา มีจิตใจที่จะชำระกายวาจาใจราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงแล้วมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะ อันนี้ไปส่งเสริมมันเซ มันก็เลยเป็นเสือตัวร้ายขึ้นมา ขบกัดพวกเราทำให้พวกเรา เดี้ยงไปเสียศูนย์ไป บวชมายาวนานก็เสียหายเสียหายแบบขายหน้า หลบลี้หนีหน้า ไม่อยากจะให้ใครรู้ใครเห็นอีกต่างหากเพราะอะไรเพราะ การกระทำที่ มันเป็นที่อับอายขายหน้านะ วันนี้หลวงพ่อได้พูดเรื่องเกี่ยวกับ วินัยเกี่ยวพุทธศาสนาให้กับ พระลูกพระหลานของหลวงพ่อฟังนะตลอดถึงพี่น้องประชาชน พุทธบริษัททั้งหลายให้รับรู้รับทราบร่วมกันให้สำรวมให้ระวังนะพวกเราทุกๆท่านนะ <coughs> เอาต่อนนี้ไป พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา